มื้อนี้เราสิไปกินเงาะสวนของผู้กำกับคุณลุง ผู้กำกับ AK Channel นำเสนอ มื้อนี้เรามากินเงาะอยู่วานอนอำเภอวานอน พอลูกอ่อน <laughs> มาเบิดเฮือน ที่เอี่ยวยางไปทางหน้าพุ่นแล้ว
กินเงาะกินเงาะครับกินเงาะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งต้นเงาะ
วันนี้เรามากินเงาะกันที่สวนผู้กำกับครับผู้กำกับอาคม AK Channel นำเสนอครับผู้กำกับช่วยมากินเงาะ
นี
ปีที่แล้วเขาก็มาปีที่แล้วเขาก็มา
่ ปีที่แล้วเราก็มา ปีนี้เราก็มาอีก
โอ้นี่เพิ่นเก็บไปหลายแล้วนี่
อันนี้เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว
เพิ่นเก็บไปแล้วครับอันนี้เขาเราสุก
ลักซิม เงาะนี่เนื้อแน่นเด้พี่น้อง เป็นเงาะโรงเรียน เนื้อแน่น น้อยๆแต่เนื้อมันแน่น ฝนตกทางกะสีแท้ ฝน อันนี้เป็นเนื้อเงาะ เพิ่นเก็บไปหลายแล้ว สวัสดีค่ะ
ไอ้กะ
มายัง
มาเก็บเงาะ
มาเก็บเงาะ กินยังกัน
กินเงาะ
กินเงาะไปแล้ว นี่ ลักเด็ดเงาะกินพร้อมข้างทาง ทางนี้ก็เป็นไร่นา ทางนี้เป็นสวนเงาะ เอ้า <laughs>
เออ
แม่เบิ่งน้ำ
นอนบ่อิ่ม
อื
จ้ะ
ม โอ้ เออเราไม่กินเงาะวะ
เจ้าอาละวาดนอนบ่อิ่มแง่ๆแล้ว
เอาเนี่ยอูมา โค้งมันบ่ถือมาบัดนี้
ไปอีกเจ้าของ มื้อนี้มา กันครอบครัวเลย เฮามากินเงาะ <laughs> สวัสดีจ้า คุณป้า ป้าพลาไปทางไหนเนาะป้าพลา นั่งอีกหน่อย ไหวปะ ไป ลุยเลย น้องที่เหี่ยวย่าง ขี้ตมขี้ตม
โอ้เดี๋ยวให้ตันปุ่มกับพายัง ชมบรรยากาศ อันนี้เป็นชมพู่
ชมพู่เมืองเพชร
เพชรบุรีป่ะครับ
เพชรบุรีเหรอครับดังๆ
อ๋อ
ครับ
ไม่หมากเลย หมากเบิ้ลแล้วป่ะครับ
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้วมันก็สุกไป สวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
มาริพลมา
ครับ
เยี่ยมสวนครับวันนี้
มาเยี่ยมสวนเงาะปีนี้ออกหลายป่ะครับ
ครับ ลายครับลาย
เป็นปีแรกของสวนท่านผู้กำกับเองที่ออก
แมน4 ปีแล้วทั้งหมดเลย
ครับ โอ้ เต็มเลยครับคุณอ่ะบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ บรรยากาศดีบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ กับทางพี่อีกหลายครับพี่ คุณอ่ะ นี่เก็บไปส่วนหลายแล้วนะครับเนี่ย
อาทิตย์นึงละ ส่วนหลายเราเก็บไปประมาณอาทิตย์นึงละ มันก็ทยอยสูงมาเรื่อยๆ
4 ปี
4 ปีครับเนี่ยก็4
นี่ครับได้ผลผลิตเงาะ4
ปี
ปีครับนี่ เงาะอีสานบ้านเฮา
วานอนนิวาส
อยู่ที่บ้านหนองนาหารครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
ครับ ร่อนกรอบ
นี่เงาะสวนท่านผู้กำกับ
ชิมเลย
ครับ
<laughs> ชิมให้พี่น้องเบิ้ง
กรอบครับ เนื้อร่อนครับ
มันบ่ช้ำน้ำ ตอนมันออก
เนื้อร่อนดีครับ
ครับ
4 ปีได้ผลผลิตแล้วครับ ดูแลยากป่ะครับเงาะ
บ่ยากครับง่ายกว่าทุเรียนอยู่
ง่ายกว่าทุเรียน ทุเรียนเขาบอกว่าเป็นพืช
ขอให้มีน้ำได้แต่ตอนมีน้ำมันขาดบ่ได้คือกัน น้ำ
ทุเรียนนี่เขาบอกว่าเป็นพืชครูครับ
สม่ำเสมอ
ส่วนส้มเนี่ยเป็นพืชอาจารย์ครับว่า <laughs> ดูแลยาก
งอนี่90 95% ไปหลอดปลูกร้อยต้นหลอด95
อ๋อ ครับ600รอด 95ร่องที่ปลูกเนี่ยถามท่านผู้กำกับว่า8x8ครับ
ประมาณนั้น ครับ
ซ้ำกับทุเรียนเลย
ระยะห่างระหว่างร่องกับ8ระยะระหว่างต้นกับ8เมตรครับ
อ๋อ 8x8ซ้ำกันครับ รู้สึกว่าจะเป็นทุเรียนเพิ่นก็ไม่ต่ำกว่า8x8ทุเรียนนะ
ประมาณนี้เพราะว่าสังเกตดูกันมันต้นนั้นใหญ่เห็นป่ะกิ่งมันอนาคตเขาแต่มัน5-6 ปีมันก็สิเกือบชนกันนะ
ครับ อันนี้แค่4 ปีนี่ก็
4 ปี4 ปีก็
หมากดกแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีครับฝนตกลิ้นพร้อมในทีมงานมาเต็มเลยครับพุ่นล่ะ เป็นแน่สีนุ่นแน่เดี๋ยวพูดให้ดำที่ตามมาอีก ครับมากินเงาะกันที่ บ้านหนองนาหารครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับสวนทัดภูมิกับอาคม AK Channel นำเสนอครับพี่น้องครับ
สดจากสวน เป็นไงครับ
ท่านผู้กำกับกำลัง เก็บคลิปอยู่ครับ
อร่อยมากเลย
น้องรับชมได้ที่ช่อง AK Channel นำเสนอครับเนี่ยเบื้องหลัง
วันนี้ผมชิม
ฝนตกครับตอนนี้
พี่บ่หมอจังได๋โค้ง
ฝนตกเราก็มานั่ง
มาพูดแค่นี้ก็ได้
อยู่ในกระท่อมก่อน
ฉลาด
นะครับโอ้ใส่หมวกใครเนี่ย สวยจังเลยหมวกใครเนี่ยโอ้
นอกตรงนี้
ว่าเว้ยดำก็มีเนาะ โอ้หมวกสปปลาวด้วยเนี่ย
สปปลาว
เว้ยดำเพิ่งกลับมาจากสปปลาวครับแต่เป็นเจอมา ครับ ตอนนี้เทปประมาณสัก20-30เทปครับถ้าเราได้ปล่อยอยู่
โอ้
พี่น้องครับเบิ้งแบบจุใจเลยว่าท่าน
สาวผู้นึงกับหนึ่งเทป
<laughs>
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้อง
นะครับบรรยากาศตอนนี้ฝนตกลิ้นครับบรรยากาศดีมากที่สวนท่านผู้กำกับครับท่านผู้กำกับก็มาขึ้นมาเครื่องครับ
เอาเหรียญมาใส่เร็วๆนี่เนี่ยลูกเนี่ย
โอ้ครับสวนเงาะ
เอามาหย่อนเอาเหรียญมาหย่อนเนี่ย
ที่จะต้นเงาะครับ นี่ตอนนี้เขาใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้เขาใหญ่ขึ้นมาทั้งทึ่ง เป็นทึ่งเถียงครับ ไปกินข้าวเที่ยงกันมานี่ เป็นไงครับผู้ได้รับครับ
ครับผม
บรรยากาศดีมากเลย
โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับแบบว่า
ใส่หมวกสปปลาวคนตัวนี้
<laughs> แบบว่าอากาศดีฝนตกครับฝนตก ว่าสิได้เก็บเงาะกับบ่ได้เก็บซ้ำนะฮะ ก็เลยเอามาบรรยากาศเอาละกันนะครับก็เลยมาซื้อเอานาข้างนา ซื้อผมซื้อไป100 โลครับซื้อไป100 โล
ข้างใต้เป็น หมองซังขายนะครับหน้าสวนครับ
หน้าสวนเลยครับ
ปีนี้สงสัยจะบ่คู่กันครับบ่คู่กันแน่นอน ปีหน้านะครับผู้ใดต้องการเงาะที่เป็น สั่งจองล่วงหน้าครับนะครับท่านผู้กำกับครับสั่งจองล่วงหน้า น็อตไอเงาะ
สวนอาหารน้องอาหาร
เงาะหนองนาหารครับ บ้านหนองนาหารอำเภอวานรนิวาสจังหวัด สกลนครนะ โอ้ ตอนนี้กำลังหาผ้าเข้าครับกำลังหาผ้าเข้า ทีมงานเก็บเงาะของเรา มา เยี่ยมสวนท่านผู้กำกับป๊าด แกงหน่อไม้
ได้พอพีเดียวกันได้ไหมได้อยู่ใช่ไหม
แกงหน่อไม้หอมๆนะครับร้อนๆป๊าด
เดี๋ยวก่อนตักให้ปิ่นก่อน ก็เอาอันไม้มาตักเอาจองไม้มาตัก เพราะว่ามันจะนี่
ทำไมมันต่างกันยังไง
ไม่อันนี้ผ้าคาผ้าบัวผ้าคา
อ๋อ
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
ชะอมกับไม่ชะอมเนาะ มีแนวผิดอยู่ว่าคือเมียนบนคุณแนวเหรอ
ไม่ได้
ที่ไหนเขาว่าพิษแต่คาลัมมาก่อน
ว่าคลั่มกันนะจังหน่อยละ เสียงโคกกับเสียงอันนี้
ไม่ได้
เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากตำมะละกอหรือตำมะฮุง หอมเตะดังหวนๆเลยไหม โอ้ ใส่บักกอกพร้อมไหมครับ
แม่นๆ
โอ้ หอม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 นะ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ที่สวนท่านผู้กำกับครับ ปีที่แล้วเขาก็มากินเงาะครับ กับผู้ไทดำครับท่านผู้กำกับ ปีนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นหลายครับมื้อนี้ เราจะกินข้าวกันบัดนี้ โอ้ มาครับพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ ทางผมผู้ไทดำไซส์แล้วครับ
หมูทอดจากขอนแก่นครับ
หมูทอดที่อร่อยที่สุดในขอนแก่น
อร่อยที่สุด
ครับ
อร่อยมากครับพี่บอล
อร่อยไหมครับ ครับ แซ่บๆ ครับ
ผู้ใดจะเอาขนมจีนเด้อนี่ ขนมจีน
โอ้
ขนมจีนน้องปิ่น ข้าวปุ้นน้องปิ่น
จีนน้องปิ่นนะครับ นี่
เอาว่ะ
พี่น้องสนใจอินบ็อกซ์ไปหาน้องปิ่นได้เลย ขนมจีนแห้ง แซ่บปะครับ น้องคุณแซ่บปะครับ
แซ่บ
แซ่บ อร่อยมาก มันกินบรรยากาศอย่างนี้มันอร่อยนะ กินแดดมากละบัด
ยัง
มีแดดแล้ว มีแดดแล้ว
ยังครึ้มอยู่
แกงเห็ด เห็ดยูคา เห็ดขมครับเนี่ย
เห็ดขม
เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมเหมือนกันครับ
แซ่บเลย
อันนี้เป็นตำเห็ดครับ อาจจะเป็นเห็ดดิน เห็ดกอ เห็ดละโงกเหรอ ไหนผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดนะ เห็ดอะไรนะ เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหรอ
ขายาวๆ หน่อย
มันคือมีอันเห็ดนาแลพร้อมสันเนี่ย
ผสม เห็ดผสม
นะครับ โอ้ อันนี้แจ่ว แจ่วปลาแดก
เป็นตัวไหม ต้องทานทางสจที่
นี่
ที่ตัว
นะครับ
จ้ำให้เบิ่งด้วยแห้งๆ แห้ง
ๆ อีสานเราต้องมีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งครับ หน่อไม้ เป็นเมนูแซ่บๆ เนี่ย อีสานบ้านเราเนี่ย
เด้อ เด้อ มาเด้อ
นะ เพื่อกำ
นัวๆ จักอันเด้อ ตำบักหุ่งบ้านเฮาครับ ตำบักหุ่งบ้านๆ นี่เลยครับ
กับตำบักหุ่งอยู่เมืองลาวอันไหนแซ่บ
แซ่บทั้งสองเลย
อ๋อ ตอบเป็นได้เนี่ย
เดี๋ยวน้องปิ่นพาเก็บเงาะสดๆ กินจากต้นเลย หน่วยแดงแฮง สุกแฮงแล้ว เนื้อเงาะงามแฮง เปลือกบางๆ เนื้อแน่นๆ เงาะโรงเรียนน่ะนี่ ร่อนแก่นดีๆ บางพันธุ์เวลาเฮากัดกินจั่งซี้มันสิติดแก่นมัน มันสิบ่แซ่บ 3 กิโล 100 บาท มื้อนี้พาน้องเอลทีเที่ยว วันหยุดพร้อมก็เลย พาน้องเอลทีมากินเงาะ มาเก็บเงาะ น้องเที่ยว มาเก็บเงาะว่าซั่น บ่ได้ฮอดเก็บเงาะเลยปีนี้ ยากเนาะ ลูกน้อย ปีกายนี้มาเก็บลุยเป็นลุยเลย ต้นน้อยๆ อันนี้เป็นลานเงาะ ลานหน้าสวนเด้อนี่พี่น้อง นี่สวนเงาะบ้านหนองนาหาร ของผู้กำกับ พี่น้องที่สั่งไปขายหรือสนใจอยากได้เอาไปขาย ก็ติดต่อมาเลยนี่เนาะ เบอร์โทร อยู่อำเภอวานร บ้านหนองนาหารเด้อพี่น้อง เงาะงามๆเลย น้องปิ้นก็เอาไป ปีนี้บ่ได้เอาไปหลาย ปีกายนี่ขายเอาไปเท่าไหร่ก็ขายเบิด เพราะว่าเงาะมันแซ่บ ปีนี้กะลูกค้าเก่าเพิ่นก็สั่ง นี่ เพิ่นก็สั่งนำน้องปิ้นก็เลยเอาไปน้อย เพราะว่าย้านยากลูก ย้านขายบ่ทัน